กราบสวัสดีนะฮะ ก็อยู่ผมนะฮะสแลก KungTV นะฮะ วันนี้ผมก็จะมา สอนการ เปลี่ยนธีมของ Google นะฮะ นี่ฮะ เป็นอย่างนี้นะฮะ อันนี้ผมเปลี่ยนแล้วนะฮะ สำหรับใครที่ยังไม่ได้เปลี่ยนนะฮะสำหรับคอมนะฮะ ก็มาที่การตั้งค่านะฮะ มาตั้งค่าเสร็จแล้วมันก็จะเป็นรูปแบบนี้ใช่ไหมฮะ มาที่ลักษณะที่ปรากฏนะฮะ มากดมาที่ดูธีมนะฮะ ถ้ามาตรงไหนก็แล้วแต่นะฮะ กดไปที่ธีมนะฮะ แล้วก็เลือกธีม เยอะแยะมีอะไรมากมายนะฮะทีมเยอะแยะนะฮะ ก็ มีธีมเยอะอะฮะ เดี๋ยวผมขอตัดคลิปเพื่อเลือกธีมก่อนนะฮะ สักครู่ครับ มาต่อกันอีกครั้งนะฮะ สมมตินะฮะ ผมจะเลือกธีมคานิกินะฮะ ก็กดไปที่คานิกินะฮะ พอกดไปเสร็จแล้วนะฮะ ก็ นี่ฮะ เพิ่มในอะไรสักอย่างนะฮะ กดเข้าไป กดคลิกเข้าไปหนึ่งทีนะฮะ แล้วมันก็จะดาวน์โหลดข้อมูลมานะฮะ ไม่ต้องสนใจนะฮะ ปุ๊บ เพิ่มเสร็จแล้ว แค่นี้ก็เสร็จแล้วครับคานิกินะฮะ เสร็จแล้วนะฮะ เรียบร้อยครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาเพียงนี้ครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ Subscribe กันด้วยนะฮะ ถ้าใครไม่ได้ก็คอมเมนต์ใต้ description ข้างล่างนะฮะ วันนี้สวัสดีครับ